สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงเช้าของมื้อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมีนาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะ จากพ่อ FC สระบุรีค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเมษายนแต่ว่าสุดนี้เป็นล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับแนวทางของพ่อ FC สระบุรีงวดที่ผ่านมานี่บ่เข้านะคะสำหรับรัฐบาลไทยค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ติดตามให้คือเก่าเพราะว่าแนวทางของพ่อเราก็อ่าเคยเข้านะคะพี่น้องคะก็เคยเข้าก็เลยได้ติดตามให้ก็คือกันกับทุกอาจารย์ทุกเซียนเนาะพี่น้องเนาะก็มีเขามีรุดเป็นเรื่องธรรมดาค่ะพี่น้องเอาเช้านี้นะคะแนวทางของพ่อ FC สระบุรีนะคะวันที่หนึ่งเมษายนค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับลูกแอด
จ้าเล่ามันเพื่อนบ้านปะคะเมื่อเนี่ย
เอาเอาไทยก่อนเปียง
เอาไทยบ่คะ
เออถ้าเอาไทยก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นจังค่อยเอาลาว
อ๋อเอาใส่กันก็ได้นะคะพ่อคะ
ที่
จ้าหรือว่าเป็นสะดวกมื้อนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
มัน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 บ่ทันเห็นทันแล้วเลยลาว
อืมอืมได้ได้ค่ะเอาไทยก่อนเนาะค่ะเนาะ
เอาไทยก่อน
ค่ะค่ะ
เออไทยก็มี
ค่ะ
เอาลางไปก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
อืมเด่นเลขเด่นมีสามห้าเจ็ด
ล่างเด่นสามห้าเจ็ดค่ะ
อืมวงไว้ที่สาม
ค่ะ
อืมจับคู่
ค่ะ
จับคู่มีห้าสาม
ห้าสามค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
เออสองสองหางนี่แหละ
ค่ะ
เน้นไปที่หกสาม
ค่ะ
ลางเด้อ
จ้า
เออกำลัง กาแฟซองสีแดง ละ
โอ้มีสองคู่เท่านี้ปะคะ
เริ่มมั่นใจครับนั่นนี่บอกแค่บอกแค่
อืม กาสองคู่นี่เนาะค่ะเนาะหาสามกับหกสาม
เออ เออสองคู่นี่แหละ
จ้าพ่อพ่อได้ฝันไปฝันไปมื้อนี้
เอ๊ะฝันเมื่อคืนมันจะเป็นเลขบ่
ฝันว่าจังไดล่ะบอกสู่ฟังหน่อยค่ะ
มันมันเลย <laughs> ฝันเป็นอย่างมันก็ฝันจำได้แต่ว่ามันคือสิว่าเป็นเลขนะมันฝันเห็นกินกอกยา
ฝันเห็น
คนสูบยานะ
ค่ะ
ไอ้ที่เขาสูบบ่เบิดแต่เขาเอาโยนถิ่มนะ
จ้า
ก็เห็นมันกองกันอยู่ไม่ได้กองเนี่ยมันยายกันอยู่มันมันเป็นหลายหลายหลายม้วนอยู่นะกองกันนะไอ้ยายกันอยู่หลายม้วนอยู่
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ พ่อก็เลยฝันจำได้แต่ว่าฝันคักๆแต่ว่ามันสิเป็นเลขว่าก็สิตีเลขสิตีว่าจังได
<laughs>
<laughs> กินธรรมดามันเฮาก็เอิ้นกินของยาเนาะ
แม่นกินกอกยาค่ะ
กินกินก็เป็นเป็นเจ็ดเป็นว่า
จ้า
กอกก็เป็นเก้าเป็นว่า
นั่นก็ยังแปลมาเป็นตัวได้อยู่เนาะ
แม่นพ่อก็คิดว่ากินกอกยานี่อย่างอื่นมันบ่เป็นมันมันมีมันมีกินกับกับกอกแม่นว่า
ค่ะ ค่ะ
กินกอกยาปกติว่ามันสิเป็นเก้าเจ็ดถึงเจ็ดเก้าจังซี่นะ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าล่างล่างกับกันมาครั้งแรกก็เป็นเป็นเป็นหกสามแม่นบ่
ค่ะ
ส่วนส่วนส่วนกินของยานี่อาจสิเป็นเลขบนว่ะเพราะว่า
อืม ค่ะพ่อ
แต่ว่าตีไปซิแต่ว่าพอว่านี่เบิ่งเลขบนอยู่
ค่ะ
อืมตีตีความฝันเด่นซื่อๆ
เออมาเว้าสู่กันฟังซื่อ
หา เออหามันฝันแม่นนะมันฝันบ่ได้มันก็ยังต้องจับจิตจับใจอยู่นั่นนะคันว่าบ่
เออ
คันว่าบ่แม่นก็คือยังแม่นตีไปก็คือยังส่งถูกอยู่จังว่านั้นว่าห้าศูนย์นั่นว่า
ค่ะ
เออมันก็ออกห้าศูนย์นั่นว่าล่ะ
เออ ค่ะ
เอองวดนี้เขาก็ตีไปแบบนี้แล้วล่ะ <laughs> จักสิเป็นแบบไหนแล้ว
เออ ฝัน ฝันเป็นตาบ่แม่นเลขแต่ว่ามันก็แม่นเดะเนาะทุกเที่ยเนาะเนาะค่ะเนาะ
แม่นทุกเที่ยมันแม่น
อืม ค่ะ
เจ้าที่นี่ภาษากินของยาแม่นบ่
ค่ะ
เจ้าบ่ตีตัวนี้ตีไปจังได๋
<laughs>
<laughs>
ค่ะ
เออเดี๋ยวพอเบิ่งเลขบนกันเด้อ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เออมันสิเป็นแบบใดมันสิมีตัวนี้บ่หรือจังใด
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
เออเอาเอาซ้ำนี่เนาะ
จ้ะๆจ้ามื้อนี้ห้าสามหกสามนะคะพ่อคะ
ห้าสามหกสามวงไปเลยหกสาม
ได้ค่ะ
เด็ดเด็ดเลย
ค่ะ
จะเริ่มกันไว้ได้ละนี่สามหก
เออสามหกนี่เก้า
กัน
เออเออ
ฮะ
กันกันตัวใดก็พ่อ
กันสามหกตัวกลับนะ
โอ้กันตัวกราฟอืมสามหก
เออวง วงไว้ละหกสามมันเนี่ยจะให้กันกันไว้น้ำเนี่ยฮะแต่มันออกตัวกลับ
ค่ะ ได้ค่ะพ่อค่ะ
ล่างเด้ออย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวค่ะ
ล่างอย่างเดียว
ค่ะ
เออถ้าสีวิ่งก็วิ่งสามนั่นล่ะ
วิ่งสามค่ะ
เออมั่นใจกว่า
ค่ะ
เออไอ้ครูมันนี่อาจสิมาอาจสิบ่มาแต่ว่าสามมาแท้
จ้ะ
เออเอาเอาซ้ำนี่เนาะ
จ้ะ ขอบคุณพ่อค่ะ สวัสดีนะคะ โชคดีค่ะ
ครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากพ่อ FC สระบุรีนะคะ พี่น้องอ่าประจำวันที่หนึ่งเมษายนเนาะชุดนี้เป็นลางนะคะพ่อแม่พี่น้องคะลางนะคะ เด่นอยู่ที่สามหาเจ็ดนะคะ วิ่งสามนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอ่าจับคู่นะคะ พี่น้องหาสามหกสามตัวกันคือสามหกค่ะ พอแล้วเน้นให้หกสามนะคะ พี่น้องคะแล้วก็เลขความฝันเนี่ยเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะพี่พี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ บัดนี้นะคะเป็นแนวทางของพ่องวดที่ผ่านมาเนี่ยแนวทางของเราบ่เข้านะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะพ่อพี่น้องคะให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้อง เข้าก็ว่าเข้าบ่เข้าก็ว่าบ่เข้าเนาะพี่น้องเฮาก็เว้าตามอ่าความเป็นจริงนะคะพ่อพี่น้องคะ เอานี่เด้อพี่น้องเด้อแอดเทียบให้เบิ่งแล้วนะคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากพ่อ FC สระบุรีค่ะจังใดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะและก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้พร้อมค่ะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพ่อ FC สระบุรีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วกะอย่าลืมนะคะฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอ่าพ่อแม่พี่น้องมีคำถามอันใดกะคอมเมนต์เข้ามานะคะอยากให้แอดติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดเซียนท่านใดกะคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องคะบางหนึ่งหันเดี๋ยวแอดขอขอเว้านอกเรื่องนิดนึงบางหนึ่งหันนะคะปูเล่ากับไล่มาเนาะพี่น้องตอนนี้ ปูเราส่งข่าวมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ถ่าแนวทางของปูนะคะปูเล่านัดเวลาเป็นช่วงบ่ายเพราะว่าอ่ามื้อเช้านี้ที่ปูปูเราโทรมาเนี่ยเราไปลอยอังคาร เราไปลอยอังคารอ่าคนขับรถนะคะบัดนี้เราก็สิไป ไปทำธุระในเมืองในเมืองอุทัยธานีแล้วบ่ายโมงเรา เราว่าบ่ายโมงปูพร้อมที่สิอ่า เว้าแนวทางสู่ฟังว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องก็เลยนำมาบอกพ่อแม่พี่น้องซะก่อนนะคะให้เตรียมตัวช่วงบ่ายโมงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะพี่น้องหาเทียบพ่อแม่พี่น้องอันที่ท่าอยู่นะว่าเบิ่งก็สิว่าเบิ่งแล้วรวยขึ้นหน้าลงแท้ อันปูแล้วนัดแอดบ่ายโมงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเดี๋ยวบ่ายโมงแอดสิติดตามให้นะคะสำหรับแนวทางอ่าตำลาวของปูปราสาทใน แรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้ข่าวข่าวข่าวสารก็มีเพียงส่ำนี้สำหรับแนวทางของพ่อ FC สระบุรีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ